อะค่ะมาดูอีกข้างหนึ่งนะคะ เวลาเราจับเนาะเราจะไม่จับตรงนี้นะเพราะว่ามันจะเห็นรอยแสกมันจะเห็นหนังศีรษะนะคะเราจะจับไขว้เข้าไปฝั่งนู้นเนี่ย จับฝั่งนี้นะคะ เหมือนเราไขว้ผมเนี่ยหยิบขึ้นมา เราก็ถักขึ้นมาอย่างนี้มันจะได้ไม่เห็นหนังศีรษะเยอะ นะคะ ถักเหมือนเดิมเปียสามเหมือนเดิมเก็บด้านบนด้านเดียว ด้านล่างไม่ต้องเก็บ ค่อยไปหนึ่งรอบ จากนั้นก็เก็บผม ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยค่ะ มารวม พอรวมเสร็จดึงขึ้นตึงๆโดยยกขึ้นมา ยกขึ้น ใช้นิ้วหยิบเอาได้นะผมเล็บคูสั้นเลยต้องใช้หางหวี ค่ะดึงขึ้น ตอนนี้ฝึกถักเปล่าๆไปก่อน ในรูปที่ส่งให้ไปจะเป็นสอดริบบิ้น ติดเครื่องประดับ ถักอย่างนี้ให้ได้ก่อนพอคล่องแล้วเดี๋ยวค่อยสอดริบบิ้นกัน ดูระดับให้อยู่เท่ากันนะคะเนี่ยอันนี้เริ่มโค้งแล้วเหมือนจะต่ำกว่าข้างนี้ก็ไม่เอาถอยหลังไปใหม่ ยกขึ้นใหม่ เวลาถักดูด้วยนะคะดูซ้ายขวาให้เท่ากันด้วย ยกขึ้นก่อนอย่าเพิ่งลง เก็บผมมารวมยกขึ้น เก็บผมมารวมยกขึ้น หยิบเฉพาะรอบนอกนิดเดียวค่ะ พอสูงเท่ากันแล้ว สี ก็เตรียมโค้ง หมดช่วงหน้าใบหูก็พอ นะคะนี่ อย่างนี้เห็นไหมคะเนี่ยเอาแค่หน้าใบหูตรงนี้ข้างล่างก็จะปล่อยนะคะ โค้งมาเรื่อยๆ ถักมาเลยถักให้สุดปลาย แล้ว ใช้ยางรัด ทีนี้เดี๋ยวเรา จะเอามาประกอบเข้าด้วยกันอย่างนี้นะคะ เวลาประกอบเข้าด้วยกัน เราจะหวีอย่างนี้นะคะ เราจะหวีซ้าย หวีปลายผมข้างซ้าย ป้ายไปอย่างนี้นะแล้วก็ผมข้างขวาก็ป้ายมาอย่างนี้นะคะแล้วก็เอาเปียด้านซ้ายเนี่ยวางทับเลย เนี่ยวางไปอย่างนี้เอาเปียด้านขวาตามมาอย่างนี้นะคะเนี่ยแล้วก็มัดของครูปลายมันสั้นมันก็เลยแบบ รูปหัวใจก็เลยจะไม่ค่อยเรียวเท่าไหร่ แล้วก็ใช้ยางรัดแล้วก็เครื่องประดับติด เปียสามค่ะเปียสามธรรมดาเอาเปียสามมาประยุกต์ให้มันเป็นรูปหัวใจแค่นี้ อย่างนี้นะคะนี่ มีเครื่องประดับก็ติดตรงนี้ตามในรูปเลย นะคะ ด้านล่างเนี่ยจะหนีบตรงจะเซตลอนด้วยลอนไฟฟ้าอะไรก็ได้นะคะเดี๋ยวดูให้ดูอีกชัดๆอีกที ด้านหน้า ก็เหมือนเรา รวบผมขึ้นไปครึ่งหัว นะคะ ด้านหลังก็ปล่อย ด้านหลังก็จะโชว์รูปหัวใจ โอเคนะคะ